คุณพ่อใส่ไปร้อยคุณแม่ใส่อีกสิบเก้าบาทเดี๋ยวรับวัตถุมงคลไปด้วยอ่าฉันเห็นอยู่เมื่อกี้อ่าหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทรับวัตถุมงคลไปเลยอ่าหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทรับวัตถุมงคลแต่ท่านบอกว่าอยากทำบุญตามศรัทธาทำได้เลยจ้า บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา มีเท่าไหร่ก็ทำบุญได้มีดอกไม้ในมือแล้วเลี้ยวซ้าย ซ้ายเข้าเต็นท์ไปเลยจ้า อ้าวหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทใส่ตู้เลยจ้าน้องสาวพุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธิสังฆังประสิทธิประสิทธิเตโอ เพียงรวยมารับวัตถุมงคลก่อน เออไม่ไปไหว้พระด้วยกันเหรอ อันนั้นเพื่อนข้างบ้านหรือเปล่า เพื่อนข้างบ้านหรือเปล่า มาด้วยกันไม่ไปไม่ถือดอกไม้ไปไหว้พระด้วยกันหรือจะไม่ทำบุญร่วมชาติไม่ตักบาตรร่วมขันกันแล้วเออมาด้วยกันต้องถือดอกไม้ไป